ออกมาซื้อบวบเพิ่นไปแกงก่อนพี่น้อง ช่วงค่ำๆจังสิบรรยากาศดีๆ ออกมารอสวน มารอเบิงสวนบวบสวนอันนี้ของเพิ่น บวบเพิ่นเป็นบวบหอมบ่นี่คือได้กลิ่นหอมย่างเข้าสวนก็ได้กลิ่นหอมละเด้ออ้าย
กระบวบหอมจ้า
บวบหอมแม่นบ่
บวบหอมของญี่ปุ่นจ้าไม่ใช่ของ
เออใส่ละหน่วยมัน
ประเทศไทย
โอ้พุ่นพี่น้อง หน่วยมัน ยอดก็งามพี่น้องบ่เนี่ยยอดเป็นตะแกงตะแกงเด้อนี่ มื้อนี้มาซื้อมาซื้อบวบลูกพี่ข่อยเพิ่นว่าเป็นบวบหอมบวบแซ่บเพิ่นว่า ข่อยก็อยากลองเบิ่ง
ตัดไปแล้วรอบเช้า
เอา นี่หน่วยนี่กำลังพอแซ่บกำลังพอแกงเลยอ้าย นี่มื้อเช้านี่ตัดแล้วบ่
ตัดไปแล้วชุดหนึ่ง
ตัดไปแล้วชุดหนึ่งก็คือยังมีอยู่
มันใหญ่ไว้พี่น้อง
ใหญ่ไว้บ่ เอาตัดมื้อละสองรอบพุ่นตัวนี้
ใหญ่ไว้ เอากัด นี่รอบนี่ที่นี่บางทีแล้วมันนอนเอกเนกอยู่พี่
ใส่
<laughs> พี่ เขาเป็นเองเขาได้ก็
โอ้
เขานอนเองของเขาเด้อนี่นี่
บวบหอมญี่ปุ่นเหรอ
อ่า สั่งสื่อทั้งเน็ต
สั่งซื้อทั้งเน็ตมา
บ่ได้เอาของบ้านเฮา
อันข่อยได้ยินว่าบวบเพิ่นแซ่บว่าซั่นที่จริงบวบข่อยก็มีอยู่เด้ แต่ว่าข่อยก็มาซื้อเพิ่นมื้อนี้มาอุดหนุนลูกพี่ข่อย เราขยันขยันเราปลูกของในสวนขายอ้ายมีอีหยังแหน่ในนี้
มีพริกขี้หนูมีถั่ว
พริกขี้หนู
มีผัก ผักบุ้ง กับมีผักเสียนแล้วมีอ่ากะเพรา
บ่อันนี้เป็นพริกขี้หนูเพิ่นก็สิปลูกไว้ แซมใส่กันกับต้นบวบเลย พริกขี้หนูกำลังเป็นดอกค่ะพี่น้องนี่ กำลังเป็นดอก
พริกขี้หนูนี่เขาจะมา อ่ามีห่มพ่อกระจานะพี่น้อง
พริกขี้หนูนี่บ่มักแดดจัดแม่นบ่อ้าย
บ่บ่มักมักห่มห่ม
เอาหน่วยนั้นคือใหญ่แท้อ้ายเบิ่งเจ้าคือบ่เก็บมื้อเช้านี่บ่แม่นมันแก่แล้วบ่
บ่บ่แก่เพราะว่าพันธุ์นี้บ่แก่
บ่
เออมันสมบูรณ์แห้งก็ง่าย
อืมงามเนาะ
นี่ละสิได้ตัดรุ่นนี้ละให้เจ้าไปกิน
บ่ตัดเลยตัดเลย หน่วยนี่ก็พอเก็บแล้วจองเอาหน่วยนี่เลยนี่
จ้าจะจัดให้ท่านพี่เลยจ้า
<laughs> ตัดให้ทันทีไปเบิ่งทางนั้นหลายหน่วยอยู่เด้
นี่แห้งดกแห้ง
เออช่วงค่ำมันก็สิค่ำละอ้ายแหมเห็นหงบ่ล่ะ
นี่นี่ยางมาพี่มันมันจังมันจังมันยังจะอยู่พี่มันดก
เบิ่งขนาดเพิ่นว่าเพิ่นเก็บมื้อเช้าก็ยังมีค้างอยู่ ตั้งบ่เก็บบ่หรือว่าจั่งใด
สิเก็บนี่ถาโตซื้อได้ค่ะตามราคาตัดแล้ว
อ๋อข่อยสั่งเพิ่นไว้นั่นนะ สั่งเพิ่นไว้ว่าเดี๋ยวมื้อแลงสิไปเก็บสิไปซื้อเด้อว่าซั่น
บ่ เอาไว้ เอาไว้ถ่ายรูปไง เพราะว่าตามรักนี่ข่อย
<laughs> เออ
ถ้าบ่ดีกับมือนี่ก็เอาหลานไง
เออ
พอมันรับไปเมื่อกี้นี่ก็บ่กล้าพาหลานเข้าสวนไง
พุ่นน่ะ
ย่านยุ่ง
อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น หน่วยงามหน่วยยาวตรงดีเนาะอ้ายเนาะ มีจักแปลง
มีสามแปลง
สามหลอกเนาะ
สามคู่สามคู่
สามคู่ พุ่นน่ะ ย่างไปเบิง ข่อยก็สิสิล่มสิสะดุดล้มแล้วเด้นี่
อย่างดีๆ
มันต้องซองซองเบิงจังสิพี่น้อง เบิงเด้อพุ่นน่ะ เห็นบ่เนาะเออเห็นอยู่ เป็นตะเก็บมวนแท้อ้าย
ก็ประกาศใส่มีดนี่ล่ะ
เอ้าต้องเอากรรไกรไหม
เออก็กันไกลนั่นละ
เอากรรไกร
มีอยู่เอามาอยู่
พุ่นน่ะโอ้ยเจ้าของเพิ่นภูมิใจขนาดเลยเพิ่นเห็นผลงานการปลูกของเพิ่น
บ่เคยปลูกบักบวบจักเที่ย
เอาเทื่อแรกบ่นี่
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ประสบความสำเร็จ อ้ายได้ใส่ปุ๋ยได้ฉีดยาดูบ่
ก็ ฉีดยาก็เอาอันนั้นแหละน้ำซาวเขานั่นแหละจะว่ามันหอม
บ่ เบิ่งในพี่น้องบวบหอมญี่ปุ่นเพิ่นว่า
เบิ่งบางทีบ่บ่ได้เฮ็ดได้หน่อยหน่อยหน่อยมาเบิ่งนี่
ฮะ
นี่มันนอนอยู่นี่เห็นบ่
ใส่
นี่
มาเบิ่งหน่วยนี่มันนอนอยู่นี่เพิ่นว่า
อย่างดีๆเด้ นั่น
หน่วยนี่มันนอนอยู่จังซี่เพิ่นว่าเอาจะเอาลงไหมอ้าย
เชื้อโรคยังสิตัดได้ตัวอยู่แล้ว
เออเอาหน่วยนี้เด้อให้ข่อยเด้อ
เออบ่ยากดอก
อืมหาเลือกเอาเลยว่าสิเอาหน่วยใด
อืมเรียกเอาเลย
พุ่นน่ะโอ้ยอันนี้